ค่ะวันนี้นะคะพามาฉาบฉวยที่ Plaza Athenee ใช่ไหมเขามีห้อง bakeryroom นะคะ ที่อยู่ตรงด้านหน้าของโรงแรมนะคะ ถ้าเข้าจากด้านหน้าก็ได้ อันนี้เบียร์เข้าจากอีกด้านหนึ่งด้านในนะคะ เรามาดูกันดีกว่าว่า bakeryroom เขามีอะไรด้านในนะคะ โอเค นี่เขามี English Afternoon Tea นะคะ ซึ่งเราก็เดี๋ยวทานให้ดูแต่ว่าด้านในเขาอะก็มีเห็นปะ เขาก็จะมีมุมนี้นะคะ ที่คุณสามารถมาซื้อพวกแบบขนม baking ได้เห็นไหมราคาแบบในถนนวิทยุอะแปดสิบ บาทร้อยหนึ่งเนี่ยถือว่าโอเคเลยนะคะ เนาะเราก็สามารถมานั่งคุยงาน นัดหมายกันเนี่ยที่นั่งค่อนข้าง cozy เลย ค่อนข้างแบบ relax แล้วก็ comfort มากนะคะ ดู homey มาก เดี๋ยวเรามาถามนะคะ คุณพี่ชื่อพี่อะไรคะ
ชื่ออรไทยค่ะ
พี่อรไทยแนะนำหน่อยว่าถ้าจะมาเนี่ยมากี่โมงปัจจุบันเนี่ย
ถ้าตอนนี้สามารถเปิดได้มาได้ตั้งแต่แปดโมงเช้าเลยค่ะแล้วก็จนถึงหกโมงเย็นนะคะ
ถึงกี่โมงคะ อื ม
ค่ะแล้วช่วงนี้เราจะมี Happy Hour นะคะเริ่มตั้งแต่สี่โมงเย็นค่ะ
ว้าวมี happy hour
มาได้เลยนะคะ ครึ่งราคาค่ะ
โห
อย่างซีซ่าสลัดนะคะอยู่ที่
เพราะว่า อืม
หนึ่งร้อยแปดสิบ บาท ก็ลดเหลือแค่ เก้าสิบ บาทเท่านั้นเอง
สุดยอดเลยนะคะ ก็มาที่นี่ได้ที่ Plaza Athenee นะคะ มีความน่ารักเยอะแยะมากมายเลย ขอบคุณมากค่ะ ค่ะ เรามากินกาแฟแล้ว มาดื่มกาแฟ เอ้ยซื้ออะไรไปฝากเพื่อนที่ออฟฟิศหรือว่าที่บ้านหน่อยดีกว่า นี่นะคะ พวกคุกกี้ พวกอะไรต่างๆ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาท น่ารักมากเลยสำหรับ bakeryroom ก็มาแวะกันได้ จอดรถในโรงแรมก็ได้ หรือถ้าผ่านมานะคะปุ๊บเดินเข้ามา cozy ง่ายๆ สบายๆนะคะ กับ bakeryroom ที่ Plaza Athenee ค่ะ นี่มีมาการองด้วยนะทุกคน ชิ้นละ สามสิบห้า บาท แล้วก็มีแบบช็อกโกแลต อยากจะให้ดูว่าช็อกโกแลตเป็นรูปปาก เซ็กซี่มาก เอาไปให้เพื่อนสาวได้นะคะกรุบกริบมากนะคะ ขนมตรงนั้นดิ มีดอกไม้วางด้านบนบลูเบอรี่ด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ก่อนดิฉันจะเริ่มกดกระดิ่งด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้ดิฉันได้มีชีวิตในโลกออนไลน์ต่อไปค่ะ ต่อค่ะ อ่ะ แน่นอนเรามา English Afternoon Tea ความสโคนนั้นมันย่อมมีในชีวิต เพราะเราสโคนคือ English เนี่ยทุกคน เริ่มแบบอย่างนี้เลยอ่ะคนเราอ่ะเนาะ อือหือ อร่อย ได้ใจ เล็งมานานละอะไรดีวะเป็นคนชอบกินกุ้ง เขาให้มาเป็นแบบนี้เลยทุกคน อันนี้เป็น Parma ham อะไรเงี้ย ที่แบบ เอาไว้ ห่อด้วยลิ้นจี่และด้านในเป็นซาลซ่า แล้วเขาก็เก็บซาลซ่ามาใส่กุ้งทีนึง ดีค่ะ ขอกินเลยนะคะ ถ้าเป็นลักษณะแบบนี้ก็คือหนึ่งคนต่อหนึ่งคำค่ะทุกคน ที่นี่เขาก็มีชาให้เลือกหลากหลายนะคะทุกคน อันนี้มีความน่ารักนะ เนี่ยฉันหยิบมาจากด้านบนนะคะ ดังหมากรุก มันเหมือนเป็นขนนก ฟิวฟิวฟิวแล้วมาวางบน white chocky อ่ะ เออ น่ารักนะคะ มีความผึ้งน้อย กุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊ก ก็คือเป็น white chocolate ผึ้งน้อยผึ้งน้อย ก็อยากจะเชิญชวนทุกคนนะคะ มาทาน ส่วนใหญ่นะคะ เขาจะก็จะให้สองสโคนแบบรัมสองก็คือคุณมากินกับคุณแฟนหรือคุณเพื่อน ก็แบ่งเขาอย่าไปกินคนเดียวหมดนะคะ แล้วก็เป็นมะม่วงสอง อันนี้ก็ใบเตยสองก็คือแบ่งกันกินนะคะ ก็ยังไงก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้นางฟ้าฉาบฉวยนะคะ วันนี้มาณถนนวิทยุแห่งนี้นะคะ ก็ Plaza Athenee ค่ะ เขามี afternoon tea นะจ๊ะ ไว้มาเจอกันค่ะ บ๊ายบาย